ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพจากกล้อง MODOFO H88 ติดหน้าอกเสื้อครับ
เพื่อนๆครับ ภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นภาพที่ถ่ายจากกล้อง MODOFO H88 Pro นะครับ ผมเนี่ยกำลังเชื่อมมือถือนะครับ แล้วก็นี่ฮะกำลังเดินอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ที่ริมชายหาดปากบารานะครับ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้อง MODOFO H88 นะครับผม ซึ่งเสียงที่ได้รับตอนนี้นะครับ ก็เป็นเสียงจากตัวกล้องเช่นเดียวกันครับทุกคน สังเกตไหมว่าเราสามารถที่จะถ่ายวิวได้กว้างมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังติดกล้องอยู่ที่หน้าอก มันจะเป็นสร้อยคอแม่เหล็กครับทุกคน เห็นไหมฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปให้ดูนะ ตัวกล้องเนี่ยทุกคนไม่มีกันสั่นในตัวนะครับ แต่ว่าเวลาเราต้องการที่จะปรับให้มันกันสั่นเนี่ย ก็เราสามารถไปปรับในโปรแกรมได้นะครับ ใส่กันสั่นในโปรแกรมแบบนี้ได้เลย แล้วก็เวลาเราเดินทุกคนเห็นไหม มันก็จะมี feel ประมาณนี้นะครับ สวยมากครับ แล้วก็สามารถที่จะติดไว้แล้วก็เดินเก็บบรรยากาศได้นะครับ ทุกคน ถ้าเราเปิดแอปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้กี่นาที แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดแอปนะ ผมเคยทดสอบแล้ว มันได้ประมาณ 80 นาทีแบบต่อเนื่องกันทุกคนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้นะ แบบไม่ได้ถ่ายตลอดนะครับ มันจะ standby ได้ทุกคน บางทีก็อาจจะหลายชั่วโมงหรือครึ่งวันเลยนะครับ ฉะนั้นแบตตัวนี้นะครับ สรุปก็คือชาร์จ 1 รอบ จะถ่ายได้ไฟล์ 80 นาทีโดยประมาณนะครับผม แล้วก็สามารถชาร์จไปแล้วก็ใช้ไปได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมเดินมาตรงนี้นะครับ ภาพเนี่ยไม่สามารถถ่ายแนวตั้งได้นะทุกคน มันจะถ่ายเป็นแนวนอนนะครับ ถ้าเราต้องการเป็นแนวตั้งเราต้องไปตั้งค่านะครับ ในโปรแกรมเองนะครับ ไปพลิกไปอะไรในโปรแกรม
ตัวกล้องผมติดไว้ที่ในเสื้อแบบนี้ผ่านสร้อยคอแม่เหล็กนะครับ
มันเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็สร้อยคอเนี่ยก็คือมันจะแถมมาให้ในชุดอยู่แล้ว มันจะเป็นสร้อยคอแบบนี้นะครับ เราใส่ไปในเสื้อได้หรือว่าตั้งไว้นอกเสื้อก็ได้แบบนี้ครับผม เดี๋ยวใครอยากได้กล้องตัวนี้ผมแปะพิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือให้นะทุกคน สินค้าแท้ตรงปก